สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธี เปิดแล้วก็พับตัว คอพับของscooter นะครับ ถ้าสมมติว่ากรณีที่เราเปิดอยู่เราต้องการพับ ถ้ามันแข็ง แนะนำให้ เอาเท้าเหยียบด้านหลังไว้ เพื่อให้มันมีน้ำหนัก เท้าเหยียบด้านหลังไว้นะครับ แล้วก็ด้านด้านบนเนี่ยเราดันไปข้างหน้า แล้วเราก็ เราก็กดตรงนี้ แล้วก็พับลง แล้วก็เก็บนะครับ เหมือนกันกรณีที่เราจะเปิด ถ้าเราดันมันแข็งให้เราเอาเท้าเหยียบไว้ด้านหลัง ข้างหนึ่งแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้เราดันไปข้างหน้า เราดันไปข้างหน้า มันจะมีเสียงดังกึก ถ้าเราได้เสียบ ถ้าเราได้เสียบแฮนด์มันจะดันได้ง่ายกว่า ก็คือ เท้าเหยียบฝั่งนี้ แล้วก็ด้านนี้ดันไปข้างหน้าให้มันดังกึก เพียงเท่านี้นะครับ กรณีที่มันแข็ง แต่ถ้ามันไม่แข็งก็ จะลองวิธีอื่นดูก็ได้ครับ ขอบคุณครับ